ที่เกิดขึ้นในวันนี้คือการค้นพบจิตสำนึกใหม่ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่า rebirth การเกิดใหม่ในร่างเดิม การค้นพบความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ ที่เราได้ค้นพบสัจธรรมความจริงว่า เราไม่ได้เกิดมา เพียงเพื่อดิ้นรนใช้ชีวิตไปวันๆ เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อใช้ชีวิต อยู่กับการหาเงิน ใช้ชีวิตอยู่กับการ สร้างเนื้อสร้างตัวเท่านั้น แต่เราเกิดมาเพื่อจะใช้ชีวิต ให้มันสุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ ให้มัน the best ที่สุด ให้มัน excellent ที่สุด ให้มัน เต็มคาราเบลที่สุด นี่คือความจริงที่เรากำลังค้นพบในโลกยุคใหม่ ที่เรากำลังเปิดรหัสลับของจิตวิญญาณของเราทุกคน แค่หายใจเข้าไปลึกๆ และรู้สึกกับชีวิตที่ทรงพลัง รู้สึกกับการมีอยู่ของชีวิต รู้สึกกับชีวิตที่มันมีอยู่ และรู้สึกกับจิตวิญญาณที่กำลังมีสติอยู่กับลมหายใจ และนี่คือ การเปิดสวิตช์ของการวาร์ปโค้ดที่พวกเราทุกคน สามารถมาพบกับผมเพื่อจูนระบบปฏิบัติการทางจิตที่เราเรียกว่าการวาร์ป Experience ประสบการณ์ของการถอดสมการรหัสชีวิตสู่ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัดที่ The Master Code Academy ผมพร้อมที่จะ แบ่งปันและถ่ายทอดประสบการณ์ ที่สุดยอดที่สุดนี้ให้กับพวกเราทุกคน